สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันนะคะ ในช่วงของ Pick a Card นะคะ ก็สำหรับ part นี้นะคะ จะเป็นการเลือกกองไพ่นะคะ ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด กับ topic รอคอยงานใหม่จะสมหวังไหมนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ สาม กองไพ่นะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนิ่งๆนะคะ แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดกับคุณมากที่สุดนะคะ มีสีม่วง สีชมพู สีเขียวนะคะ สามกองนะคะ topic นี้ก็คือรอคอยงานใหม่นะคะ จะสมหวังไหมนะคะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กองสีม่วงนะคะ ใครเป็นชาวกองสีม่วง คอมเมนต์ได้นะคะ อ่ะ มา เรียวๆกันแบบนี้แหละนะคะ ขอดูตัวคุณกันนะ นะคะ เป็นยังไง สถานการณ์ของคุณก่อน นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนงานนะคะ ไม่ชอบ การขยับขยายบ่อย ไม่ชอบเปลี่ยนงานบ่อย เป็นคนทำอะไรก็จะอยู่กับแพทเทิร์นเดิมๆ รูปเดิมๆ แต่ว่าณตอนนี้มีปัญหาในเรื่องงาน ขาดความสามัคคีกันในทีมงานนะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่า สิ่งที่คุณอยู่มานานมากๆนะคะ มันมีความซับซ้อนในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร จากจุดเดิมโครงสร้างดีมากๆเลยนะคะ ของบริษัทขององค์กรสิ่งที่คุณทำอยู่ แต่พอสักพักหนึ่งมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เช่นการเทคโอเวอร์ การเปลี่ยนเจ้าของ การยกย้ายภายใน และมันนำพาไปในเรื่องของการทะเลาะความขัดแย้ง การติดต่อประสานงานที่มันไม่ลงตัว และมันทำให้เกิดภาวะของความเบื่อ แล้วทำให้คุณรู้สึกหมดไฟ นะคะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นตัวกระตุ้นทำให้ชาวกองสีม่วงเนี่ยอยากจะหาโอกาสอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้เรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะ แล้วก็หลายๆท่านคุณอาจจะทำงานอยู่กับระบบกงสีนะคะ งานที่เกี่ยวกับความเป็นครอบครัว งานเรื่องของการวางแผน การเจรจาการเป็นนายหน้าการวิ่งเต้น หรืองานที่อยู่กับปัญหาคอยแก้กัน คอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กการศึกษาต่างๆด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่จากเดิมคุณคุณเคยแฮปปี้มากๆนะคะ คุณเคยมีความสุขมากๆ แต่ด้วยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปในเรื่องของการอิจฉาริษยา ความคิดที่มันมีความแตกแยก แล้วก็ไม่มีการยอมรับความคิดเห็นของกันและกัน พอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปบรรยากาศมันก็เปลี่ยนทำให้คุณไม่มีความสุขกับการทำงานนะคะ ถึงเป็นตัวกระตุ้นแหละว่าทำให้ชาวกองสีม่วงอยากจะเปลี่ยนงานให้แล้วนะคะ แล้วขอดูต่ออีกนะคะ ตรงนี้เป็นไพ่พระราชาถือดาบนะคะ ไพ่มันจะอ่านยากนิดนึงสำหรับเนี้ยอ้อไม่ค่อยออกมาใช้สักเท่าไหร่ พระราชาถือถ้วย ได้เวลาแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณควรจะมีการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านี้อีกนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ แล้วก็หกไม้เท้าอยากผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จ นะคะอืมคุณน่าจะคุณมีการทะเลาะกับเจ้านายหัวหน้าหรือเปล่าคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณก็ทำดีของคุณแบบสุดๆแล้วแต่เขามองไม่เห็นในสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ความเป็นไพ่พระราชาถือดาบกับพระราชาถือถ้วย คุณรู้สึกว่าคุณควรจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของผลของการตอบแทนค่าตอบแทนต่างๆคุณทำงานหนักคุณทำมาอย่างยาวนานนะคะแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือการโดนใส่ร้ายป้ายสีการไม่ได้รับความยุติธรรมมันเป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้เลยนะคะมันจบที่ห้าดาบนะคะสถานการณ์ปัจจุบันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะมันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นแหละทำให้ชาวกองสีม่วงอ่ะอยากจะอยากจะเปลี่ยนงานอืมอยากจะไปอยากจะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นรวมไปถึงตำแหน่งด้วยเพราะข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า คุณรอคุณรอคอยการ เลื่อนตำแหน่งการโปรโมทแต่อยู่ๆก็มีใครสักคนหนึ่งมาปาดหน้าคุณไปอ่ะปาดหน้าเค้กเฉยเลยนะคะอาจจะเป็นเด็กเส้นอาจจะเป็นอ่าอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมันก็เลยทำให้คุณเกิดภาวะของความสับสนนะคะมีการคิดลบกับสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นมานะคะนั้นสิ่งที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆคือในเรื่องของตำแหน่งที่มันสูงขึ้นรายได้ที่มันต้องต้องเพิ่มขึ้นได้แล้วถ้าเทียบกับประสบการณ์ที่คุณทำมาอย่างยาวนานนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนการตัดสินใจเปลี่ยนงานมันอาจจะเป็นทางออกที่เหมาะสำหรับคุณด้วยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเลยเอามาดูซิว่าคุณรอคอยงานใหม่คุณจะสมหวังไหมสองไม้เท้ามานะคะหกไม้เท้ามาอีกแล้วนะคะห้าเหรียญ โอเคปังมากนะคะชาวกองสีม่วงค่ะคุณจะประสบความสำเร็จในการ เปลี่ยนงานสิ่งที่คุณรอคอยอยู่คุณจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดนะคะงานที่ งานที่คุณจะได้อาจจะเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกงานประสานงาน งาน trading นะคะเป็นงานที่คุณอาจจะเฝ้ารอหรือตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากๆนะคะมีแต่คนสนใจนะคะไพ่ห้าเหรียญคือคุณรอรอนานจนคุณท้อคุณสิ้นความหวังว่าคงไม่ได้แล้วแหละมั้งเพราะว่าสิ่งที่คุณยื่นไปในเรื่องของรายได้ค่อนข้างสูง นะคะคงคิดว่าเขาไม่รับคุณแล้วแต่กลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแต่มันมีความล่าช้าหน่อยนะคะน่าจะ ช้ามากๆแหละนะคะถึงทำให้คุณรู้สึกท้อแต่ท้ายที่สุดคุณก็ได้คุณก็ได้งานนะคะคุณสิ่งที่คุณรอคอยอยู่คุณจะสมหวังนะ แต่ในเวลาที่ล่าช้าหน่อยนะคะงานอาจจะไปเกี่ยวกับ ผู้พิพากษา อืม หรือศาลหรืออะไรที่เกี่ยวกับทางการก็ได้ หรือว่ารวมไปถึง อ้อมอ้อจะไม่อ่านแมสเสจตรงนี้นะ จะจะดูภาพตรงนี้แทนนะคะใช้ความรู้สึกสื่อออกมาให้ คือคุณจะได้รับอะไรที่มันเป็นทางการนะคะสิ่งที่มันเป็นทางการขึ้นมา ผลของการตอบรับเนี่ยเห็นไหมแบบ คุณจะถูกยกระดับ คุณภาพชีวิตขึ้นไปอีกเส้นทางใหม่ๆของคุณก็จะเกิดขึ้นแล้วนะคะในเรื่องของ ข่าวดีทางการงานสิ่งที่งานที่คุณรอคอยอยู่คุณจะสมหวังนะคะสำหรับคนกองสีม่วงยินดีด้วยนะคะใครเลือกกองนี้คอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคไปไปแบบกระชับกระชับนะคะเก็บ <laughs> มาแบบเรียวๆนะคะอ๋อทำให้เพราะว่าอยากทำอยากทำ Pick a Card มากเลยนะคะแต่เวลาบางทีมันไม่เอื้ออ่ะเก็บนะคะอ่ะต่อมากองสีชมพูนะคะ pink นะคะใครเลือกกองนี้นะคะคอมเมนต์หน่อยนะคะอ่ะมาดูก่อนเป็นยังไงอืมคุณคือมนุษย์ผู้ทำงานหนักทำงานแบบพีชีพถวายหัวมากทำงานจนป่วยทำงานจนไม่มีเวลาให้ตัวเองนะคะทำดีแต่ไม่ได้ดีอืมทุ่มสุดตัวแต่ผลลัพธ์ออกมาเอ้าโดนมองข้ามซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยทำจนตัวเองเสียสุขภาพอะเสียสุขภาพจิตด้วยในช่วงเวลานี้นะคะจริงๆอ้อมมองว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องการงานสูงมากๆต่อให้คุณเจ็บป่วยแค่ไหนนะคุณก็ยังจะมาทำงานคุณมี passion กับงานอยู่เสมอนะคะคุณเป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจมากๆแต่ไอ้ความเป็นสิบดาบนะคะมันน่าจะมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะในตัวตนของคุณนะคะอ้อมมองว่าคุณกำลังมีการมองหาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองเช่นอาจจะอยากไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหรืออยากจะเปลี่ยนงานในเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการไปอยู่ใกล้ชิดกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งสิ่งตัวตนของคุณตอนนี้คุณอาจจะทำงานเป็นเลขาทำงานอยู่ใกล้ชิดกับเจ้านายเป็นมือขวาเป็นคอยประสานงานหรือเป็นหัวหน้าผู้ที่แบกรับความหวังจากเจ้านายเยอะมากๆนะคะจนทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะ balance ชีวิตของคุณเลยรู้สึกว่าเหมือนภาวะของความหมดไฟหรือรวมไปถึงโดนบีบอยู่และก็มีอีกเกณฑ์หนึ่งคือคุณออกงานแล้วคุณว่างแล้วจากจากที่เคยทำงานหนักมากๆตอนนี้ความเป็นสิบดาบสิ้นสุดนะคะสิ้นสุดอีกความหนักเหนื่อยทั้งหลายจนทำให้คุณนะคะตั้งหน้าตั้งตารอคอยเฝ้ารอคอยการตอบรับในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะคุณคาดหวังพอสมควรเลยไพ่อัศวินไม้เท้านะคะอัศวินถือไม้เท้า The Lovers นะคะเลิศมากมาสองสำรับเลยนะคะแล้วก็ไพ่แปดถ้วยนะคะ Princess แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญในตรงนี้นะคะสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อนะคะก็มองว่ามันจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคนที่เลือกกองสีชมพูนะเป็นงานด้านการติดต่อประสานงานงานเลขา งานเซลล์งานขายที่ต้องพบปะเจอผู้คนเป็นลักษณะของการเจรจารวมไปถึงงานที่อยู่เบื้องหลังด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเป็นนักวางแผนนักวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ คุณอาจจะว่างงานอยู่ อืมว่างงานแล้วก็รอคอยคำตอบจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่รับปากกับคุณว่าเขาจะให้งานทำกับคุณแต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้งานกับคุณจริงหรือเปล่าแล้วคุณใจร้อนกับการรอคอย งานใหม่ตรงนี้มากๆนะคะเดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวเข้ามาในเรื่องของการเจรจาพูดคุย หรือว่าเป็นการประนีประนอมกันก็ได้ความเป็นไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยคืออาจจะหมายถึงว่าเจ้านายเก่าๆบริษัทเดิมๆ connection เดิมๆอาจจะชักชวนคุณกลับไปทำงานตรงนั้นก็ได้แล้วคุณมีการทบทวนพิจารณาอาจจะมีการตั้งการต่อรองขึ้นมาว่าถ้ากลับไปคุณต้องได้เงินเดือนที่สูงขึ้นหรือว่าตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ชาวกองสีชมพูนะ อ่ะทีนี้แล้วคุณจะได้ไหมในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ มันก็มีปัญหาของมันเนาะ มีการผิดใจกันมีการทะเลาะมีการโดนโจมตีข้างหลังอะลับหลังอะนะคะ อาจจะเลือกเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจากคนที่เคยทำงานหนักมากๆแล้วคุณต้องเบรกอะอยู่กับความว่างเปล่าอะค่ะออกมารักษาสุขภาพออกมารักษาร่างกายก่อนนะคะ อืมคุณจะได้รับข่าวนะคะคุณจะได้รับข่าวในเรื่องของของการเปลี่ยนงาน นะคะแต่คุณใจร้อนมากเลยเขาบอกว่าสี่ดาบกับไพ่ The Tower ขึ้นมาบางครั้งคุณใจร้อนคุณกดดันตัวเองคุณรีบมากจนเกินไปจนบางครั้งอยู่บนพื้นฐานของความประมาทแล้วไพ่แนะนำว่า King of Wands อ่ะคุณจะได้ทำงานแน่นอน นะคะคุณจะได้ทำแน่นอนเพียงแต่ขอให้คุณอ่ะ พยายามอย่าใจร้อนมากจนเกินไปนะคะ balance ชีวิตด้วยแล้วก็ความเป็นไพ่สิบดาบน่าจะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะอุบัติเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมาอุบัติเหตุสุขภาพทำให้ต้องเบรกงานพักงานหรือออกมานะคะแต่คุณจะได้รับข่าวในเรื่องของการเมตตาสนับสนุนอุปถัมภ์นะคะจะมีข่าวขึ้นมาในเรื่องของการงานใหม่ๆแต่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ไงในเรื่องของจังหวะที่เขาติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ เป็นเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้ งานที่เป็นทางการ เกี่ยวกับระบบรับราชการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับออกแบบภายในเกี่ยวกับ ความมั่นคงอะไรประมาณนี้คุณเฝ้ารอคอยนะคะเดี๋ยวคุณจะได้นะได้รับข่าวสารอย่างเป็นทางการทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินทางมาหาคุณนะคะแต่คุณอย่าใจร้อนนะชาวกองสีชมพูใจร้อนมากๆเลยนะคะโอเคจบไปในกองนี้นะคะเราจะมาแบบ สั้นๆนะคะสำหรับ อี พี นี้ เก็บ <laughs> ไม่มีการ ตัดต่อใดๆนะคะ <laughs> ทำเสร็จแล้วอ้อก็จะอัพให้ทุกคนเลยนะคะ อ่ะมาต่อนะคะกองสุดท้าย สีเขียว จริงๆมี มีทีมตัดต่อให้นะ <laughs> เขาก็รองานจากอ้ออยู่ อืมไม่เป็นไรหรอกแฟนๆรอชมอยู่ เพราะนั้นขอเอาลงแบบสดๆให้ก่อนละกันนะคะ อ่าชาวกองสีเขียวอุ้ยดีที่สุดในบรรดาสามกองเนี่ยในบรรดาที่เปิดมาแล้วนะ ชาวกองสีเขียวเนี่ย คุณน่าจะทำงานเกี่ยวกับธนาคารการเงิน finance เกี่ยวข้องกับหุ้น เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ หรือเกี่ยวข้องกับอสังหา รวมไปถึงงานเซลล์ งานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือเปล่า งานวางแผนกลยุทธ์ strategy ต่างๆ ที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมากๆ ใช้ทักษะพิเศษขั้นสูงนะคะคุณเป็นคนที่ต้องพบปะเจอผู้คน เจอลูกค้า เจอ connection หลากหลายมากหน้าหลายตานะคะ คุณเป็นคนที่มีความรักอิสระ chill นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมา control แต่คุณอยาก control ตัวเองในการทำงานมากกว่านะคะ คุณเป็นผู้ที่มีแรงบันดาลใจในการสร้างความฝันของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เป้าหมายของคุณชัดมากนะคะ สิบเหรียญกับหนึ่งเหรียญขึ้นมานั่นคือความมั่งคั่งทางการเงินการอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแน่เลย คุณอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง อ่า คุณอยากจะทำอะไรโดยที่ไม่ต้องมีภาระมาผูกมัด ไม่ต้องมีใครมา control คุณ คุณขอ control ตัวเองก็พอแล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง อ่า มีเขาเรียกว่า chill อะ chill สบายๆนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะแล้วก็เหมาะกับงานที่มันไม่ต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศไม่ต้องอยู่กับที่อะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ มันจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วมาดูสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง ในงานนะคะ สิ่งที่ทำอยู่ คุณทำงานเกี่ยวข้องกับการประสานงานเนาะ น่าจะประสานงานเป็นคนกลาง นะคะ อ่า เกี่ยวข้องกับบัญชีก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับสายวิชาการ จริงๆก็มองว่าคุณได้งานใหม่ชัวร์ๆแน่นอนอยู่แล้วนะ แค่สอง สองสำรับเนี้ยขึ้นมามันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่คุณรู้ว่าคุณจะได้แต่คุณเฝ้ารอคอยการได้รับการติดต่อตอบกลับจากคนที่มี power จากผู้ที่มีอายุเยอะกว่ามากๆ จากคนที่มีอำนาจในการพิจารณา ทุกอย่างน่าจะผ่านการคัดกรองจาก เอช อาร์ จากคนที่คุณไปติดต่อหมดแล้ว สิ่งที่คุณรอ รอในเรื่องของข้อตกลงของเงินเดือนรายได้มากกว่าคนกองที่กองสีเขียวนะนะคะ ว่าเขาจะประเมินยังไง เขาจะตอบรับยังไงนะคะ คุณขอไปค่อนข้างจะสูงพอสมควร แล้วก็ผลลัพธ์ออกมา มันก็ตรงนี้มันก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ สามเหรียญมาอีกแล้วนะคะ งานเซลล์งานขายงานเจอผู้คน โอ้โห กองนี้นะคะ คุณจะได้รับงานใหม่ คุณจะได้ข่าวดี คุณจะสมหวังกับสิ่งที่รอคอย แต่ทีนี้ความเป็นห้าดาบกับ The Hangman มาตอนท้ายนะคะ คุณยังไปไม่ได้ คุณยังติดสัญญาอยู่หรือเปล่าคะ สัญญาใจกับที่เดิมนะคะ สัญญางานก็ได้เป็น คอนแทค คุณก็เลยรอให้ทุกอย่างมันยุติให้มันหลุดพ้นไปก่อน คุณถึงจะไปเริ่มต้นงานใหม่ได้นะคะ ตรงเนี้ยสมหวังอยู่เพียงแต่ว่าการจะไปทำงานทันทียังไม่ได้เนาะ อืม มันยังมีปัญหาของมันอยู่นะคะ เนี่ยไพ่ห้าดาบกับไพ่ The Hangman เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มันเป็นเกี่ยวกับอาชีพเนาะ ความมั่นคงที่คุณตั้งความหวัง ความ concern เป็นงานน่าจะเดินทางนะคะ เป็นงานที่ต้องเดินทาง เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรอคอยข่าวการตอบรับต่างๆอยู่ อืม เดี๋ยวทุกอย่างก็มานะคะ จะมีการตอบรับ เพียงแต่ว่าบางเรื่องมันอาจจะช้าหน่อย มันมีการติดขัดขออนุญาตเปิด เปิดเพิ่มให้นิดนึงว่ามันติดในเรื่องอะไรหรอนะคะ ความเป็นห้าดาบกับไพ่ The Hangman เนี่ยอ๋อ โอเค คนที่มีอำนาจสูงสุดในการพิจารณา หรือว่าตำแหน่งตรงนั้นแหละค่ะ เดี๋ยว รอคนที่มีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องของรายได้เงินเดือน ในเรื่องข้อสัญญาต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ผลลัพธ์ทุกอย่างก็คือคุณจะประสบความสำเร็จนะ แต่มันจะล่าช้าหน่อยนะคะ สำหรับกองสีเขียวนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น Pick a Card นะคะ แบบสนุกสนุกนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ